นะครับผมแล้วก็จะมาโปรโมท Channel Bill za Gamer นะครับผมก็อ่านอังกฤษไม่ค่อยออกนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผม <laughs> อ่านออกก็ประมาณนี้แหละ รวมได้ไหมถ้าแบบนี้อะไรอินโดฟรีดอมบอกรวมอินโดฟรีดอมบอก อิดเค เฮ้ยไว้ให้ดูชัดเลยครับผมเอาใหม่เอาใหม่ โคตรสวยอะอินโดฟรีดอมอ่ะ นี่ แม่งไม่เขาโหลด intro ได้ไหมผมโหลดไม่ได้เนี่ย <laughs> มอดอะไรมอดพูดเหรอ ก็ฝากกดติดตามน้องเขากันเยอะๆนะครับผม มาเดี๋ยวให้ดูหน้าปกหลังน้องเขาเลย นี่ครับผมปก channel เขา สวยอ่ะ ก็อยากดูคลิปเนี้ยขอดูหน่อยไม่มีผู้เข้าชมเหรอ น่าจะมีแล้วนะ อะไร Facebook ณัฐวุฒิคงคล้ายเฮ้ย ชื่อน้องเขาหรือไงเนี่ย ให้เหลี่ยมไปใส่ใจ แล้วก็ฝากกดติด subscribe น้องเขากันดีนะครับผม ก็กราบสวัสดีครับ บ๊ายบาย